อ้าว นี่เห็นไหมควันขโมงโฉงเฉง อ้าว ตอนนี้พิซซ่าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ว้าว looks yummy วู้ ดูนี่เห็นไหม ชิมก่อนนะ ขอชิมก่อน นี่เห็นแล้วเห็นแล้วมายาแอบกินซอสเซจ นี่แอบกินแอบกิน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะทุกคน วันนี้ก็สบายสบายอยู่บ้านเนาะ ก็ไม่ได้ plan อะไรมากเลย ขวัญก็นั่งแกะสลักไปถ้าว่างนะคะ ก็ขลุกอยู่แต่ในห้องทำงานเนาะ เพราะว่าต้องเตรียมของสำหรับออกอีเวนต์ช่วงสปริงนะคะ แต่วันนี้เราจะมีเมนูอาหารเด็ดๆนะคะ ทั้ง 3 อย่างนะคะทุกคน เดี๋ยวบ๊อบจะทำพิซซ่า แล้วก็ขวัญจะทำส้มตำแล้วเรามี Korean barbecue ด้วยเป็นเนื้อย่างนะคะ เดี๋ยวจะอร่อยขนาดไหนนะคะ รอติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ขอเป็นเบาๆนะคะ ทุกคนเป็นคลิปทำอาหารกันดีกว่าเนาะกินกันสบายๆนะคะ รดน้ำดอกมะลิสักหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้น้ำเลย แห้งไปหมดแล้ว ใบแห้งไปหมดแล้ว กิจกรรมในวันหยุดเนาะ หาอะไร relax อยู่ที่บ้านนะจ๊ะทุกคน มีอยู่ต้นหนึ่งก็ทนุถนอมมากดอกมะลิ วันนี้เราทำพิซซ่ากันด้วยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน โอ้ว้าว look yummy. It's not ready, right?
To look at the bottom.
Okay, look, are you gonna check it?
The edges look a little.
โอ้ ยน่ากินมากทุกคน วันนี้บ๊อบทำพิซซ่านะคะ นี่เห็นไหมหน้าตา น่ากินมาก
I'm gonna give it a little more time.
How many minutes?
Maybe 2 more minutes.
อ้าว ตอนนี้พิซซ่าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ว้าว looks yummy. วู้ Careful. น่ากินมากจ้า Oh, you gonna put it on here? Okay, sorry. Yeah. Ooh, look at that. Yummy, yummy. เดี๋ยวเราจะทำ Korean barbecue ด้วยแล้วก็พิซซ่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกส้มตำด้วยเนาะตอนนี้บ๊อบก็กำลังจะย่างพวกเห็ดแล้วก็ พวก pepper เนาะอ๋อ we have jalapeno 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 I want to grill that too. แล้วก็มะเขือเทศเนาะ อันนี้เราจะย่างแล้วก็กินกับเนื้อย่างกันนะคะ โอเค I'm gonna go get papaya to make ส้มตำ
And jalapeno.
ฮาลาพี่อ๋อนี่วันนี้มีพ่อครัวช่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะนั่งกินกัน กินกันสองคนนะคะ วันนี้ถ้าใครสนใจก็มานะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆจ้า วันนี้เราเอาไม่เผ็ดนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อวานตำเผ็ดเกินเนาะ แสบท้องแสบไส้นะคะทุกคน วันนี้เอาเผ็ดไม่มากนะ มะนาวจ้ะ ใส่ลงไปเลยทั้งเปลือก ทุกคนแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ตำได้แล้วจ้ะทุกคน นี่เห็นไหมแซ่บไหมเอ่ย หน้าตาแซ่บมากจ้ะ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ส้มตำ on the table first.
Okay, take time, take your time because
Then we're gonna grill the หมู ต่อไปก็เราจะย่างหมูนะคะ ย่างเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่จานกินกันที่โต๊ะเนาะ Yummy. Little bit more. You need oil? Put in. โอ้โหส้มตำแซ่บมากทุกคนขอบอก อันนี้ก็จะเป็นมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นของขวัญเนาะเพราะว่ามากเนาะขวัญก็จะกินประมาณ2มื้อนะคะ ก็คือมื้อเช้า ส่วนมื้อกลางวันกับมื้อเย็นก็จะรวบทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราย่างหมูเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งกินกันนะจ๊ะ ส้มตำก็เสร็จเรียบร้อย So how's the pork? ให้บ๊อบย่างหมู ใช้กระทะแบบนี้จะง่ายมากๆเลยทุกคน อ้าว นี่เห็นไหมควันขโมงโฉงเฉง Yummy. You try one. ขอชิมก่อนนะหนึ่งชิ้นอดใจไม่ได้ทุกคน อร่อยมาก อร่อยเนี่ยเดี๋ยวขวัญจะเอาน้ำจิ้มสุกี้จิ้มด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ขวัญจะใช้จิ้มกับเนื้อย่างนะคะ ทุกคน อร่อยอยู่นะ เนี่ยขวัญลองเอายี่ห้อนี้มา ชิมดูเนาะก็อร่อยใช้ได้เลยนะทุกคนเป็นน้ำจิ้มสุกี้เนาะก็เอามาจิ้มเนื้อย่างเนาะตอนนี้เรารอเนื้อย่างนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ
On the board?
I put right here.
I don't want to hurt the table.
It's okay, we can clean it. นี่เนื้อย่างเราก็ พร้อมแล้วนะคะ ขอไปเอาจานก่อนนะ กินกันสองคนอาหารเยอะแยะมากเลยทุกคนเลย โทรชวนเพื่อนแล้วเขาไม่ว่างเนาะ นี่อันดับแรกเราขอชิมพิซซ่าก่อนเลยนะคะทุกคน น่ากินมาก น่ากินมาก แซ่บ มาจ้ะทุกคน ชิมพิซซ่ากัน น่ากิน อร่อย พิซซ่าอร่อย You did try it already, right?
Yeah. I don't want to eat more pizza because I need,
Hmm?
you recommend that sauce?
It's right here.
Can I have some? Oh, because you gave me one. If we could share.
Yeah, one share another one. อร่อยมาก มาชิมพิซซ่ากันทุกคน นี่น่ากินมาก เป็นพิซซ่าเห็ดนะ เราเอาไส้กรอกใส่ไปด้วยแล้วก็เห็ดด้วยเนาะอร่อยมาก
เห็ดอร่อย
มาส้มตำ <laughs> ส้มตำก็อร่อยนะจ๊ะทุกคนเอ๋ย กินส้มตำกับพิซซ่าเนาะเข้ากันมาก I think yesterday I made very spicy with ส้มตำ that's why my stomach get a problem. อันนี้ก็จะเป็น เนื้อย่างนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซุกี้เนาะทุกคนเนาะ อร่อยมาก น้ำจิ้มซุกี้อร่อยมาก จิ้มกับเนื้อย่างนะทุกคน แซ่บ แซ่บอร่อย พิซซ่า กินกันสองคน ถาดเบลเลอร์ ส้มตำนี่คือ อาหารหลักเลยนะทุกคน ขวัญซื้อมะละกอมาขูดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ อยากกินเมื่อไหร่เราก็ล้วงออกมาตำเนาะ ง่ายดี แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปซะก็แค่นี้ก็แซ่บมากๆแล้วนะคะ อ่ะ ต่อด้วยพิซซ่าจ้ะ น่ากิน อร่อยมากบ๊อบ your pizza.
Thank you.
บ๊อบทำพิซซ่าอร่อยมาก ไม่ต้องไปซื้อร้านเลย ทำขายได้เลยเนี่ย You can make it for sale. <laughs> ยุให้ทำพิซซ่าขาย มายามานั่งเฝ้ากินข้าวละ มานั่งเฝ้าแม่กินข้าวละอะ You want pizza? You want pizza? <laughs> You want pizza? Huh? You want try? Try it, Maya. Try it. <laughs> Try it, try it.
She likes the pizza cheese.
Huh?
She likes the pizza cheese
Yeah.
before it's cooked. I don't know about now.
<laughs> What about this one? Yeah. Try it. Use your tongue. No, you don't like it. Huh? <laughs> แกล้งแมว แกล้งแมว แกล้งมายา แกล้งมายา right? มายาเดินแกล้ง อิ้วอิ้วอิ้ว <laughs> มายาเดินแกล้ง มานั่งเฝ้าแม่กินข้าวอีกละ ตลอดเลย ตลอดเลย เนี่ยเดี๋ยวแม่ลองเอาหมูให้มายาอะมายานี่นี่นี่ลองชิมดูสิ Try it มายา Try it. Try it. Here you go. Maya. Maya, right here. Right here. Try it. Want try some? Want try some? No? You don't like it. อ่าหนูกินหมูด้วยหืม Go ahead Maya, go ahead. <laughs> แกล้งมายา แกล้งมายา เอาแม่วางไว้ตรงนี้ให้ Right here Maya, right here. Right here. เอามือมาเขี่ยละ Try it Maya. Try it. Here you go. Try it again Maya. Try it again Maya. Try it again. Okay, here Maya. I'll give you the sausage. Try it. Try it right here. Right here. Maya, do you see it? Maya. Maya. Go ahead. That's good. Maya, sausage right here. Go ahead. Go, go, go. อ่ะแม่เผลอแล้วแอบเลย Try it again. <laughs> แม่เผลอแล้วแอบเลยหมาอย่า แม่เผลอแล้วแอบเลยหืมนี่เห็นแล้วเห็นแล้วมายาแอบกินซอสเซจนี่แอบกินแอบกิน A little bit more. Go ahead.
<laughs> อิวอิวอิวใครแอบกินอาหารแม่ หืม อิวอิวอิว <laughs> แกล้งมายาแกล้งมายา อร่อยไหมมายา <laughs> หมายา โอเค get down not on the table get down.